สวัสดีครับทุกคน วันนี้มารีวิวคาบูหมกนะคาบูหมกตัวใหม่งานมาเลนะตอนนี้งานมาเลอ่าเพื่อนมาเลส่งมาให้นะส่งมาให้ขายนะไม่ได้ส่งมาให้ลองเพราะว่าตอนที่ ตอนที่ผมลองอ่ะผมซื้ออ่าเพราะว่าผมซื้อมาด้วยใจ ผมก็วัดดวงว่าใช้ดีไม่ดีนะวันนี้จะมารีวิวแกะกล่องให้ฟังกันอีกทีนึงแต่ว่าวันก่อนก็ลงคลิปไปยาวๆแล้วนะรายละเอียดผมไม่ขอเจาะลึก ก็มาแกะกล่องพร้อมๆกันเลย มาแกะกล่องพร้อมๆกันเลยนะอ่าก็จะใส่กล่องแบบนี้แหละเหมือนกับกล่องฮอนด้าทั่วไปนั่นแหละเขียนว่าร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบแปดมิลนะคือลูกเร่งยี่สิบแปดมิล อ่าเดี๋ยวมาแกะกันพร้อมๆกันเลย หน้าตาก็ในกล่องก็มาประมาณนี้ครับแพ็คมาอย่างดีอ่าก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ครับอ่าอยู่ลักษณะแบบนี้เลยอ่ามีไอ้นี่มาด้วย อะไรนะ ไอ้กันชื้นอ่ากันชื้นอ่าในถุงก็ของก็มาจากโรงงานโดยตรงนะอันนี้ผมไม่ได้ซื้อผ่านไกลนะอ่าเพื่อนผมมันอยู่โรงงานที่มาเลก็คือผมจะเข้าถึงสินค้าทุกอย่าง สังเกตดูดีเวลาผมลงคลิปอ่ะหรือว่ามีอะไรแปลกๆอ่ะอ่าส่วนมากก็ผมรีวิวเป็นคนแรกๆนั่นแหละอ่าเพราะว่าผมเข้าถึงโรงงานไงผมรู้รู้หมดแหละเบื้องเบื้องหลังผู้ผลิตอะไรนู่นนี่นั่นน่ะก่อนใครที่ใครจะทำเปิดโมนู่เปิดโมนี่ในจีนน่ะเพราะว่าโรงงานที่มาเลก็ส่งไปจีนเหมือนกันนั่นแหละอ่าที่บอกว่าไต้หวันญี่ปุ่นอะไรไม่จริงนะส่วนมากจีนน่ะจีนมีแร่แร่เหล็กเยอะอืมเนี่ยครับคาบูหมกสวยๆเลยทรงแบบร้อยยี่ห้าเหมือนร้อยยี่ห้าเดิมๆเป๊ะเลยนะอ่าให้สายให้อะไรเหมือนเดิมเป๊ะเลยอ่าให้แบบชุดซ่อมเนี่ยก็คือซ่อมทั่วไปบ้านเราได้เลยก็คือว่าอะไรทุกอย่างซื้อในเมืองไทยได้เลยอืมยกเว้นลูกเร่งลูกเร่งจะคล้ายๆเอ็นโปเดี๋ยวมาแกะให้ดูเนื้องานเป็นแบบดีมากผมบอกเลย อ่าเนี่ยเนื้องานเป็นทองเหลืองแท้นะแล้วก็ชุบชุบโครเมียมอย่างดีนะสามชั้นอ่าโครเมียมเขาเรียกว่าอาร์ตโครมอาร์ตโครมโครเมียมอะไรผมก็ จำไม่ได้นะอ่าเนี่ยประมาณนี้เลยด้านในดุมหนูนะอ่าคงไม่ต้องแกะให้ดูหรอกคือของผมมีเจ้าเดียวที่ไล่ดุมหนูเด็ดดุมหนูเอ็นโปได้เลยอ่าก็คือว่าใครปัญหาไม่จบลูกเล็กลูกใหญ่เนี่ยต้องมาจัดที่ผมเลยอ่าเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีราคาจัดโปรอยู่เดี๋ยวผมจะจัดโปรพร้อมคออ่าพร้อมคอนะถ้าเคยไปดูคลิปก่อนหน้าช่วงแรกๆมันจะแพงมากนะเดี๋ยวผมจะจัดโปรลดลดแบบลดกระหน่ำเลยเนี่ยถือว่าผมได้ขายเป็นคนแรกแล้วก็มีผมคนแรกที่ขายอยู่ตัวนี้แหละแล้วก็ตัวที่เป็นตัวของผมก็ผมก็ขายเป็นคนแรกนะเมื่อเมื่อตั้งเกือบสามปีมาแล้วเนี่ยแล้วก็มีคนเอามาขายแล้วก็ตลาดเสียลงราคากันแบบเละเลยผมก็เลยได้ตัวใหม่มาเนี่ยอ่าเดี๋ยวสักพักก็มีคนที่ว่าฉลาดก็ไปหาไปเจาะมาอีกว่าผมเอามาจากไหนอ่าเดี๋ยวมันก็ถูกอีกนะแล้วถ้ามันถูกอีกผมก็ไปขายอย่างอื่นอีกเออรู้เรื่อง อ่าคาบูหมกตัวใหม่พร้อมคอคอเมียเลือกยี่สิบสี่มิลแล้วก็ยี่สิบแปดมิลนะคาบูหมกก็เมียเลือกยี่สิบสี่มิลแล้วก็ยี่สิบแปดมิลก็คือลูกเร่งมันนะยี่สิบแปดแล้วก็ลูกเร่งยี่สิบสี่มีสองแบบสองขนาดอ่าจัดโปรไปเลยนะอ่าเมื่อก่อนนะผมลงคลิปไว้ที่ลูกละพันห้าคาบูหมกตัวใหม่ยี่สิบสี่มิลแล้วก็ยี่สิบแปดมิลลูกละพันห้าแล้วก็คอผมลงเคยลงคลิปไว้แปดร้อยห้าสิบเดี๋ยวผมมาจัดโปรสองอย่างนี้เอาไปเลยหนึ่งพันห้าร้อยบาทหนึ่งพันห้าร้อยบาทได้คู่นี้เลยไม่ว่ายี่สิบสี่มิลหรือว่ายี่สิบแปดมิลแต่ว่าเป็นสินค้า pre-order นะอ่า คำว่าสินค้า pre-order ก็คือสินค้าที่ว่าสั่งมาแล้วก็ใช้เวลาจากต่างประเทศประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วัน ถ้าลูกค้ารอได้ เจ็ดถึงสิบห้า วัน สามารถบอกว่า ผมสนใจคาบูแล้วก็พร้อมโอนครับอ่าเอาแบบอ่า pre-order ราคาถูกแต่โปร หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่าแล้วก็ทักแชทมาเลยครับรู้รู้เรื่องเลยครับโอเค